สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลไปเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยครับ ถ้าเลือกได้อยากให้เปลี่ยนสัญชาติ กักโปยอมรับอยากเห็นซาลาห์เล่นให้ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ในช่วงพักเบรกทีมชาติที่หลายสโมสรใช้โอกาสนี้พักหายใจหายคอหลังผ่านโปรแกรมอันหนักหน่วง หนึ่งในนั้นก็คือลิเวอร์พูลของสล็อตที่เพิ่งเจอกับผลงานสะดุดทั้งในพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนส์ลีกแม้ทีมชาติเนเธอร์แลนด์จะอยู่ในเส้นทางที่ดีในการลุยเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบหก แต่กักโปก็เผยว่าหากสามารถเลือกผู้เล่นจากชาติอื่นมาเสริมได้สักคน เขาอยากให้โมฮัมเหม็ดซาลาห์เปลี่ยนสัญชาติมาเล่นให้กับทีมชาติอัศวินสีส้มเลยทีเดียว ซาลาห์คือนักเตะที่อยากให้มาเล่นให้ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ในการให้สัมภาษณ์กับสื่อในประเทศบ้านเกิด กักโปถูกถามว่าหากเลือกได้นักเตะคนไหนที่เขาอยากให้เปลี่ยนสัญชาติมาเล่นให้เนเธอร์แลนด์ เขาตอบทันทีว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ซึ่งคำตอบนี้ไม่น่าแปลกใจเลยนะครับ เพราะตลอดช่วงเวลาที่ซาลาห์ค้าแข้งกับลิเวอร์พูล เขาแสดงให้เห็นถึงคุณภาพอันยอดเยี่ยม ทั้งการยิงประตู แอสซิสต์ และความสามารถเฉพาะตัวที่ยกระดับเกมรุกของทีมแบบที่ไม่มีใครแทนได้ง่ายๆ ทีมชาติเนเธอร์แลนด์เองก็ทำผลงานใกล้เคียงกับความสำเร็จในช่วงหลัง โดยเฉพาะการทะลุถึงรอบรองชนะเลิศยูโรครั้งที่ผ่านมา และถ้ามีซาลาห์อยู่ในทีม ชาวดัตช์อาจได้สัมผัสถ้วยแชมป์เสียที แต่ในเมื่อเป็นไปไม่ได้ กักโปก็รู้ดีว่าถึงเวลาที่เขาต้องก้าวขึ้นมาเป็นตัวความหวังของชาติแทน กักโปเคยหวังให้ซาลาห์อยู่กับลิเวอร์พูลต่อไป ความเคารพและชื่นชมในฝีเท้าของซาลาห์ไม่ได้มีแค่ในนามทีมชาติเท่านั้น เพราะในสีเสื้อของลิเวอร์พูลทั้งสองคนได้สร้างผลงานร่วมกันอย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่แล้ว พร้อมพาหงแดงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ ย้อนกลับไปเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว กักโปเคยออกมาให้สัมภาษณ์ชัดเจนว่าเขาอยากให้ซาลาห์อยู่กับทีมต่อไป โดยกล่าวว่าจำนวนประตูที่เขายิงได้รวมถึงแอสซิสต์ที่เขาทำให้เพื่อนร่วมทีม ทั้งสไตล์การเล่น การเปิดพื้นที่ให้แนวรุกคนอื่นอย่างผม หรือมิดฟิลด์ได้มีโอกาสลุ้นประตู มันอยู่ในระดับที่สูงมากครับ ผมหวังว่าเขาจะสามารถทำแบบนี้ต่อไปได้อีกนาน เราทุกคนโชคดีมากที่มีเขาในทีม และภูมิใจที่ได้เป็นเพื่อนร่วมทีมของเขา แม้ว่าซาร่าอาจยังไม่เจอฟอร์มที่ดีที่สุดในช่วงต้นฤดูกาลนี้ แต่ด้วยคุณภาพและประสบการณ์ของเขา ก็ไม่มีใครสงสัยเลยนะครับว่าเขาจะกลับมาเป็นคีย์แมนสำคัญอีกครั้งในการช่วยลิเวอร์พูลลุ้นความสำเร็จในฤดูกาลนี้ แบร์นาเดสคีหนุนเคียซ่าคืนทัพอาซูรี่แม้แทบไม่ได้ลงเล่นกับลิเวอร์พูล เฟเดริโกเคียซ่ากำลังเผชิญช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดนับตั้งแต่ย้ายมาแอนฟิลด์หลังยังไม่สามารถสอดแทรกตัวเองขึ้นมาเป็นตัวจริงได้อย่างต่อเนื่อง และนั่นส่งผลกระทบโดยตรงต่อสถานะในทีมชาติอิตาลีของเขา ตั้งแต่ย้ายจากยูเวนตุสมาร่วมทัพหงแดงในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ และยังไม่ได้ลงเล่นให้ทีมชาติอิตาลีแม้แต่นัดเดียวนับตั้งแต่ย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกแม้เจ้าตัวจะกลายเป็นขวัญใจแฟนบอลในแอนฟิลด์เพราะความทุ่มเทและสไตล์การเล่นที่เร้าใจ แต่ด้วยโอกาสลงสนามที่จำกัดทำให้ชื่อของเขาหายไปจากสารบบทีมชาติ อย่างไรก็ตามการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ที่กำลังจะมาถึงทำให้เคียซ่าเริ่มกลับมาโฟกัสเรื่องการเรียกความฟิตและฟอร์มการเล่นเพื่อลุ้นมีชื่อในทีมชุดลุยเวิลด์คัพ ล่าสุดเจ้าตัวได้รับแรงสนับสนุนจากเฟเดริโก แบนาเดสคีอดีตเพื่อนร่วมทีมทั้งที่ยูเวนตุสและทีมชาติอิตาลีที่ออกโรงหนุนอย่างเต็มที่ว่าเคียซ่าควรได้กลับไปติดทีมชาติอีกครั้งผมรักเคียซ่าเหมือนน้องชาย เขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์เหลือเชื่อ แบนาเดสคีกล่าวระหว่างร่วมงานเทรนโตเฟสติวัลผ่านตุตโตเมอร์คาโตเว็บ เขาต้องแบกรับความคาดหวังจากนามสกุลของพ่อ ตั้งแต่ยังเด็กมันเหมือนมีน้ำหนัก สามสิบ กิโลในเป้ที่หลัง แต่เขาก็พิสูจน์ตัวเองได้เสมอ และผมมั่นใจว่าเขาจะทำได้อีกครั้ง แม้จะมีคนวิจารณ์พรสวรรค์ของเขา แต่นั่นคือสิ่งที่ทำให้เขาพิเศษ พรสวรรค์จะเฉิดฉายในช่วงเวลาที่ยากลำบาก และตอนนี้เขากำลังเริ่มกลับมาอีกครั้ง เขาอยู่กับทีมที่ยอดเยี่ยม และถ้าเขาได้อยู่ตรงนั้น ก็เพราะเขาสมควรได้อยู่ตรงนั้นแล้วจริงๆ แม้ตอนนี้เคียซ่าจะเป็นเพียงตัวเลือกในแดนหน้าของอาเน่สล็อต แต่มีรายงานว่าเจ้าตัวอาจพิจารณาย้ายทีมแบบยืมตัวในช่วงตลาดเดือนมกราคม หากอิตาลีตีตั๋วไปฟุตบอลโลกได้สำเร็จ เพื่อเรียกฟอร์มและโอกาสลงสนามมากขึ้น ด้านเจนาโร กัตตูโซ กุนซือทีมชาติอิตาลีก็ยืนยันว่าตนยังให้ความสำคัญกับเคียซ่า และมีการพูดคุยกันอย่างใกล้ชิด ผมคุยกับเฟเดริโกบ่อยมาก เขารู้ดีว่าผมคิดยังไงกับเขา กัตตูโซกล่าว เขาบอกผมตรงๆว่าเขายังไม่รู้สึกว่าตัวเองฟิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเขาต้องการกลับมาให้ได้เต็มที่ก่อน มันชัดเจนมาก ในช่วงครึ่งฤดูกาลหลัง หากเคียซ่าสามารถเรียกความฟิตและผลงานกลับคืนมาได้ ไม่ว่าจะกับลิเวอร์พูลหรือทีมใหม่ที่เขาอาจย้ายไปในเดือนมกราคม โอกาสในการกลับมาติดทีมชาติชุดลุยฟุตบอลโลก ก็ยังเปิดกว้างอยู่เสมอครับ ศึกเดือดสามบิ๊กยุโรป ลิเวอร์พูล เชลซี อินเตอร์ เปิดศึกแย่งตัวโรบินโยจูเนียร์ดาวรุ่งพรสวรรค์สูงจากซานโตส อนาคตของหนึ่งในแข้งดาวรุ่งที่ร้อนแรงที่สุดของบราซิล อาจกลายเป็นสมรภูมิใหญ่ระหว่าง สาม สโมสรยักษ์ใหญ่อย่างลิเวอร์พูล เชลซี และอินเตอร์มิลาน หลังมีรายงานตรงจากแดนแซมบ้าว่าทั้ง สาม ทีมกำลังจับตามองพัฒนาการของโรบินโยจูเนียร์อย่างใกล้ชิด โรบินโยจูเนียร์วัย สิบเจ็ด ปี คือลูกชายของอดีตซูเปอร์สตาร์ทีมชาติบราซิลโรบินโยที่เคยค้าแข้งกับเรอัลมาดริด แมนซิตี้ และเอซีมิลาน โดยตอนนี้เขากำลังแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวกับซานโตส สโมสรชื่อดังของลีกบราซิล ด้วยความเร็วจัดจ้าน ทักษะเฉพาะตัวสูง และวิสัยทัศน์เกมที่เกินวัยทำให้เขาถูกโปรโมทขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่โดยกุนซือ และกลายเป็นตัวหลักทันทีในปีนี้ อินเตอร์มิลานดูจะขยับก่อนใคร หลังมีรายงานจากนักข่าวบราซิลชื่อดัง ลูคัส มูเซติ ว่าทีมมูใหญ่เตรียมส่งแมวมองไปเช็คฟอร์มเจ้าหนูรายนี้แบบใกล้ชิดในเกมกับโครินเทียนส์ที่กำลังจะมาถึง เพื่อเก็บข้อมูลให้ครบก่อนพิจารณายื่นข้อเสนอ อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลและเชลซีก็ไม่ได้นิ่งเฉย โดยมีรายงานจากฝั่งอังกฤษว่าทั้งสองทีมมีการติดตามดูฟอร์มของโรบินโยจูเนียร์มาระยะหนึ่งแล้ว และพร้อมยื่นมือเข้าร่วมศึกชิงตัวทันทีหากโอกาสเหมาะสม แม้ว่าเจ้าตัวเพิ่งต่อสัญญากับซานโตสไปจนถึงธันวาคม สองพันยี่สิบเจ็ด พร้อมค่าฉีกสัญญาที่สูงถึง หนึ่งร้อย ล้านยูโร ประมาณ แปดสิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์ และยังมีเงื่อนไขขยายสัญญาอัตโนมัติอีก สอง ปี เมื่อเขาอายุครบ สิบแปด ปีในเดือนธันวาคมนี้ แต่ทีมยุโรปก็ยังไม่ยอมถอยง่ายๆ รายงานจากโบล่า วี ไอ พี ระบุว่า ตัวแทนของอินเตอร์มิลาน เตรียมนัดพูดคุยกับค่ายผู้ดูแลของนักเตะระหว่างเดินทางมาแซมบ้าในครั้งนี้ เพื่อวางแผนล่วงหน้าในการดึงตัวไปเสริมทัพในอนาคต ขณะเดียวกันแหล่งข่าวใกล้ชิดกับครอบครัวนักเตะก็เปิดเผยว่าโรบินโยจูเนียร์และทีมงานเปิดรับโอกาสย้ายไปยุโรปในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบหก ไม่ว่าจะเป็นการค้าแข้งในเซเรียอาหรือพรีเมียร์ลีกสำหรับลิเวอร์พูลแล้ว การมีสายตาไวต่อการดึงนักเตะดาวรุ่งที่มีศักยภาพสูงมาร่วมทีม ถือเป็นหนึ่งในจุดแข็งของฝ่ายแมวมองของสโมสร และการเคลื่อนไหวครั้งนี้อาจเป็นการวางรากฐานสำหรับแข้งแนวรุกแห่งอนาคตอีกคนหนึ่ง ที่อาจก้าวขึ้นมาแทนซูเปอร์สตาร์รุ่นพี่ได้ในวันหนึ่งครับ ตัวจี๊ดคนต่อไปทำความรู้จักลามอร์ฟอเรสเตอร์ wonderkid วัย สิบหก ว่าที่ปีกรุ่นใหม่ของลิเวอร์พูล ในขณะที่ชื่อของริโอเอ็นกุโมฮากำลังเป็นที่กล่าวขานในหมู่แฟนบอลหงแดง ว่าอาจก้าวขึ้นมาเป็นดาวรุ่งรายต่อไปของทีมชุดใหญ่ในเร็ววัน ตอนนี้อีกหนึ่งแข้งพรสวรรค์สูงจากอะคาเดมี่ลิเวอร์พูลก็กำลังได้รับการจับตามองอย่างใกล้ชิดไม่แพ้กัน เขาคือ ลามอร์ ฟอเรสเตอร์ ชื่อของลิเวอร์พูลนั้นยืนหนึ่งในเรื่องการปลุกปั้นดาวรุ่งจากอะคาเดมี่มาหลายยุคหลายสมัย ไม่ว่าจะเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลที่กลายเป็นหนึ่งในแบ็คขวาที่ดีที่สุดของอังกฤษยุคนี้ รวมไปถึงเคอร์ติสโจนส์และคอเนอร์แบรดลีย์ที่กลายเป็นกำลังหลักของทีมในยุคของอาร์เน่สล็อตณเวลานี้ และตอนนี้ดาวรุ่งกลุ่มใหม่ก็เริ่มฉายแสงขึ้นมาอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเจเดนแดน เอริกฟาคาส หรือโจชัวอาเบะที่กำลังพุ่งแรงในชุด ยู สิบแปด แต่หนึ่งในชื่อที่กำลังถูกพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆ คือลามอร์ฟอเรสเตอร์ ปีกความเร็วสูงวัยเพียงแค่ สิบหก ปี ที่กำลังสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับแฟนบอลและทีมงานของสโมสรอย่างต่อเนื่อง ฟอเรสเตอร์สร้างประวัติศาสตร์เล็กๆ ให้กับตัวเองตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม เมื่อเขากลายเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดเป็นอันดับ สอง ที่ได้ลงเล่นในทีม ยู สิบแปด ของลิเวอร์พูลด้วยวัยเพียง สิบห้า ปี หนึ่ง เดือน เก้า วันเท่านั้น แม้ว่าเจ้าตัวจะโชคร้ายได้รับบาดเจ็บหนักหลังจากเดบิวต์ไม่นาน จนต้องพักยาวข้ามฤดูกาล แต่ในปีนี้เขากลับมาอย่างแข็งแกร่งและระเบิดฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยอายุเพียง สิบหก ปี ฟอเรสเตอร์ถือว่าอยู่ในจุดที่เหมาะสมกับการพัฒนาของเยาวชนรุ่นใหม่ แต่หากดูจากผลงานแล้วเขาอาจจะไม่ได้อยู่กับทีม ยู สิบแปด ได้นานเท่าไหร่ เพียงแค่ ห้า นัดแรกในฤดูกาลนี้ เขายิงไปแล้ว สาม ประตู โดยเฉลี่ยยิงได้ทุก เก้าสิบเจ็ด นาที และยังเคยระเบิดฟอร์มสุดโหดด้วยการกดแฮตทริกพร้อม สอง แอสซิสต์ในเกมกับแอสตันวิลล่าในศึก ยู สิบเจ็ด สิ่งที่โดดเด่นที่สุดในตัวของฟอเรสเตอร์คือความเร็ว เขาสามารถฉีกหนีคู่แข่งได้อย่างง่ายดาย และมีสถิติว่าเป็นนักเตะที่เร็วที่สุดในศึก ยู สิบแปด ฤดูกาลนี้ ซึ่งหากเปรียบเทียบในแง่ของสปีดล้วนๆ เขาถูกยกให้เป็นนักเตะที่เร็วที่สุดจากอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลนับตั้งแต่ราฮีมสเตอร์ลิงเลยทีเดียว และไม่ใช่แค่เรื่องของสปีดเท่านั้น สไตล์การเล่นของเขายังมีความละม้ายคล้ายคลึงกับสเตอร์ลิงในช่วงวัยรุ่นอีกด้วย ทั้งการพาบอลฉีกแนวรับ ความมั่นใจและความกล้าเล่น การที่สเตอร์ลิงเคยเป็นดาวรุ่งที่ขึ้นมาสร้างชื่อในทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลมาก่อน อาจถือเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับฟอเรสเตอร์ว่าเขาเองก็อาจเดินตามรอยได้เช่นกันนะครับ และด้วยความที่อาร์เน่สล็อตมีแนวโน้มต้องการเติมสปีดให้กับเกมรุกของทีมชุดใหญ่ การเฝ้าดูพัฒนาการของเจ้าหนูฟอเรสเตอร์ในช่วงเวลานี้จึงน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง บางทีหลังจากเอ็นกูโมฮาได้รับโอกาสขึ้นชุดใหญ่ ชื่อของลามอร์ฟอเรสเตอร์อาจเป็นคนต่อไปที่แฟนบอลจะได้เห็นในสนามแอนฟิลด์ในอนาคตอันใกล้นี้ก็เป็นได้ครับ ลิเวอร์พูลได้เปรียบเหนือคู่แข่งเดินหน้าแย่งลายเซ็นอองตวนเซเมนโยหลังระเบิดฟอร์มเดือด อองตวนเซเมนโยแนวรุกจอมพลังของบอร์นมัธกลายเป็นเป้าหมายใหญ่ของหลายสโมสรระดับหัวตารางพรีเมียร์ลีกหลังโชว์ฟอร์มร้อนแรงสุดขีดในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก จนได้รับความสนใจจากยักษ์ใหญ่อย่างลิเวอร์พูล อาร์เซนอล แมนยูไนเต็ด และสเปอร์ส โดยในนัดล่าสุดเซเมนโยพาบอร์นมัธเอาชนะฟูแล่ม สามต่อหนึ่ง ทำให้ทีมขยับขึ้นมารั้งอันดับ สี่ ของตารางพรีเมียร์ลีกด้วยผลงานชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้เพียง หนึ่ง จาก เจ็ด นัดแรก จากฟอร์มที่ยอดเยี่ยมส่งผลให้มิกบราวน์เผยผ่านฟุตบอลอินไซเดอร์ว่า บอร์นมัธเตรียมรับมือกับข้อเสนอที่หลั่งไหลเข้ามาในช่วงตลาดเดือนมกราคม โดยเฉพาะจากลิเวอร์พูลที่ตอนนี้ได้เปรียบคู่แข่งอย่างเห็นได้ชัด ลิเวอร์พูลเดินเกมล่าตัวเซเมนโยด้วยแต้มต่อจากสายสัมพันธ์ของผู้บริหาร ตามรายงานล่าสุดจากพอดแคสต์ Inside Track ของ Football Insider ระบุว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีโอกาสคว้าตัวเซเมนโยมากกว่าทีมอื่น เนื่องจากความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างริชาร์ดฮิวส์ผู้อำนวยการกีฬาของหงแดงกับอดีตต้นสังกัดเก่าของเขาอย่างบอร์นมัธไม่แปลกใจเลยนะครับที่ทีมใหญ่หลายทีมในอังกฤษให้ความสนใจเซเมนโยลิเวอร์พูลมีสายสัมพันธ์ชัดเจนกับบอร์นมัธผ่านริชาร์ดฮิวส์ซึ่งอาจกลายเป็นแต้มต่อสำคัญ แมนยูไนเต็ดเคยแสดงความสนใจในช่วงซัมเมอร์ ส่วนสเปอร์สก็จับตาดูอยู่เช่นกัน แน่นอนว่าซิตี้ เชลซี และอาร์เซนอลเองก็อยู่ในข่ายเช่นกัน แต่ลิเวอร์พูลอาจจะได้เปรียบในเรื่องความสัมพันธ์ระดับบริหาร แม้ราคาค่าตัวที่บอร์นมัธตั้งไว้จะสูงลิ่ว แต่ในตลาดซัมเมอร์ปีหน้า ผมเชื่อว่าพวกเขาจะถูกทดสอบด้วยข้อเสนอที่ยากจะปฏิเสธนะครับ บอร์นมัธตั้งค่าตัวเซเมนโยไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ ก่อนหน้านี้ฟุตบอลอินไซเดอร์เผยว่าบอร์นมัธเคยตั้งราคาขายเซเมนโยไว้ที่ แปดสิบ ล้านปอนด์ แต่เมื่อเข้าสู่เดือนตุลาคม ราคานั้นได้พุ่งขึ้นอีกเป็นมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ หลังเจ้าตัวโชว์ฟอร์มโหดต่อเนื่อง เซเมนโยเพิ่งต่อสัญญาใหม่กับบอร์นมัธในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเป็นระยะเวลา ห้า ปีทำให้ต้นสังกัดมีอำนาจต่อรองสูงมาก และไม่มีความจำเป็นต้องปล่อยตัวเขาในตลาดหน้าหนาว แต่หากเข้าสู่ช่วงซัมเมอร์และมีข้อเสนอมหาศาลเข้ามา บอร์นมัธก็อาจพิจารณาปล่อยตัวเพื่อเอาเงินไปลงทุนเสริมทัพต่อยอดความสำเร็จในระยะยาว ผลงานสุดโหดสมราคาดาวรุ่งเนื้อหอม เซเมนโยวัย ยี่สิบสี่ ปี ระเบิดฟอร์มสุดร้อนแรงในฤดูกาลนี้ ด้วยการยิงไปแล้ว หก ประตูกับ สาม แอสซิสต์จาก แปด นัดในทุกรายการ นับเป็นผลงานที่น่าทึ่ง จนไม่แปลกที่เหล่าสโมสรใหญ่จะจับตาดูสถานการณ์ของเขาอย่างใกล้ชิด ลิเวอร์พูลต้องการอะไรจากเซเมนโย แม้แนวรุกของลิเวอร์พูลจะยังมีตัวเลือกหลากหลาย แต่การมองหานักเตะที่มีพละกำลัง ความเร็ว การเล่นที่ดุดัน และพร้อมชนได้ทุกจังหวะอย่างเซเมนโย ถือเป็นการวางแผนระยะยาวที่สอดคล้องกับสไตล์ของอาร์เน่สล็อตซึ่งต้องการพัฒนาทีมให้มีมิติหลากหลายมากขึ้น หากลิเวอร์พูลสามารถคว้าตัวเซเมนโยได้จริงในซัมเมอร์หน้า ก็มีโอกาสไม่น้อยที่เขาจะกลายเป็นอีกหนึ่งอาวุธใหม่ที่น่าจับตาในยุคใหม่ของหงส์แดงนะครับ ซาร่ายังเหมือนเดิม แต่สล็อตอาจต้องเปลี่ยนแผนหลักใหม่ บทบาทของโมฮัมเหม็ดซาร่าในระบบการเล่นของลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้ เริ่มสร้างความกังวลให้กับแฟนบอลมากขึ้นเรื่อยๆ และดูเหมือนว่าอาร์เน่สล็อตอาจจำเป็นต้องหาทางออกใหม่ หากหวังให้หงแดงกลับคืนสู่ฟอร์มแชมป์อีกครั้งนะครับ ในเกมฟุตบอลไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว ไม่ว่าคุณจะคว้าแชมป์มากี่รายการ ใช้เงินเสริมทัพไปมากแค่ไหน หรือมีตัวสำรองให้เปลี่ยนกี่คน สิ่งเดียวที่ผู้จัดการทีมทำได้คือประเมินความเสี่ยง และตัดสินใจเลือกทางที่คิดว่าดีที่สุด สล็อตมีอาวุธในมือมากมายตั้งแต่เข้ามารับงานที่แอนฟิลด์และเขาก็ทำหลายอย่างได้ถูกต้องตั้งแต่วันแรก แต่การแพ้ สาม นัดรวดครั้งแรกในอาชีพก็เป็นสัญญาณว่า ตอนนี้ถึงเวลาที่เขาต้องเลือกใหม่อีกครั้ง ความต่อเนื่องของระบบจากยุคเจอเก้นคล็อปสู่สล็อตคือหนึ่งในเหตุผลที่การเปลี่ยนผ่านเป็นไปอย่างราบรื่น แต่แม้สล็อตจะชื่นชอบการ pressing เหมือนกัน เขาก็มีรายละเอียดของตัวเอง เช่น การสร้างตัวมากกว่าหนึ่งในแนวรับเพื่อควบคุมเกม หากคู่แข่งมีหน้าเป้าคนเดียว เขาจะใช้เซนเตอร์ สอง คน หากมี สอง คนเขาจะถอยคนลงมาเพิ่มเป็น สาม เพื่อให้หลังสุดมีจำนวนมากกว่าเสมอ นี่ทำให้ลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมที่ press น้อยลง แต่เสียโอกาสยิงน้อยลง และเสียประตูน้อยลงในเชิงคุณภาพ ปัญหาที่เริ่มเห็นในฤดูกาลนี้ แผนของสล็อตทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในฤดูกาลแรก เพราะคู่แข่งยังไม่รู้ทางหนีทีไล่ดีนัก หลายทีมพยายามเล่นตามเกมของลิเวอร์พูลแล้วโดนลงโทษอย่างเจ็บแสบ แต่เมื่อกลายเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกปีนี้ก็เต็มไปด้วยทีมที่มุ่งหน้ามาล้มแชมป์โดยตรง โดยเฉพาะการพยายามลบจุดแข็งในระบบของสล็อต เช่นการ overload แนวรับในสถานการณ์โต้กลับ เกมที่เห็นชัดที่สุดคือการเจอกับเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อถูกกระตุ้นให้ press สูง ลิเวอร์พูลจะโดดใส่แบบตัวต่อตัว ซึ่งคู่แข่งอย่างเอนโซเฟร์นันเดส ลากไรอันกาเฟนแบกออกจากตำแหน่ง ทำให้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ต้องเลือกระหว่างมาโลกุสโตหรือมอยเซสไคเซโด สุดท้ายจังหวะนี้ไคเซโดได้ยิงไกลเสียบตาข่ายอย่างสวยงาม ซาร่าไม่ได้เปลี่ยน แต่แผนการอาจต้องปรับ อีกจุดที่กลายเป็นเป้าโจมตีคือโมฮัมเหม็ดซาร่าที่ถูกวิจารณ์ว่าไม่ช่วยเกมรับพอ โดยเฉพาะจังหวะที่มาร์คกูกูเรย่าโฉบเติมเกมจากแบ็กซ้ายแบบไม่มีใครตาม หลายคนมองว่านี่คือสัญญาณของขาลง หรือความเห็นแก่ตัวของแข้งวัย สามสิบสาม ปี แต่ในความจริงสล็อตตั้งใจให้เขาเล่นแบบนี้มาตั้งแต่แรก ในจังหวะนั้นเมื่อแม็กอลิสเตอร์เสียบอลและไคเซโดได้บอล ซาร่ากำลังวิ่งหนีจากคู่แข่งที่ควรจะตาม ไม่ใช่เพราะขี้เกียจ แต่เพราะถ้าแม็กชนะดวลบอลได้ ซาร่าจะมีพื้นที่มากมายในการโต้กลับทันที และมันก็เกิดขึ้นจริงในจังหวะหนึ่งที่เขาพาบอลขึ้นหน้าดวลกับกองหลังเชลซีจนเปิดให้โอกาสยิงแบบน่ากลัว นี่แหละคือสิ่งที่สล็อตมองว่าคุ้มเสี่ยง แต่ในเมื่อซาร่าไม่จบสกอร์เหมือนฤดูกาลก่อน โอกาสเหล่านั้นก็กลายเป็นความเสียหายมากกว่ากำไร ถึงเวลาคิดแผนใหม่แล้วหรือยัง การเปลี่ยนคอนเนอร์แบรดลีย์ออกในครึ่งหลังดูเหมือนเหตุผลทางแท็กติกมากกว่าจะเป็นแค่การป้องกันใบแดง เพราะสล็อตใส่โซบอสไลน์ที่เป็นมิดฟิลด์ลงไปยืนแบ็คขวาแทน และขยับกาเฟนแบกถอยไปเซนเตอร์ ผลลัพธ์คือการที่เชลซีเพรสไม่ลง เพราะต้องเลือกระหว่างดักบอลจากกาเฟนแบกหรือวิ่งไปหาโซบอสไลน์แล้วปล่อยให้บอลไหลขึ้นกลางง่ายๆ สุดท้ายลิเวอร์พูลตีเสมอจากการประสานงานของสองคนนั้นกับซาร่าทันที แสดงให้เห็นว่าสล็อตไม่ได้ยึดติดแผนใดแผนหนึ่งจนขาดความยืดหยุ่น เขารู้ว่าต้องเปลี่ยนเมื่ออะไรไม่ได้ผล แต่หากลิเวอร์พูลอยากกลับมาคุมเกมตั้งแต่นาทีแรกเหมือนฤดูกาลก่อน อาจถึงเวลาที่ต้องออกแบบแผน เอ ใหม่ให้เฉียบคมและรัดกุมกว่าเดิมแล้วนะครับ ถึงแม้ไม่มีใครรับประกันว่าจะสำเร็จ แต่ถ้ายังใช้สูตรเดิมและผลลัพธ์เริ่มลดลง ก็คงต้องกล้าคิดใหม่เพื่อเดินหน้าต่อไปให้ได้อีกครั้ง กลัวพี่ด่าจนไม่กล้าใช้เงิน โกนาเต้เผยชีวิตจริงเบื้องหลังชื่อเสียง ท่ามกลางกระแสข่าวการย้ายทีมที่เริ่มแรงขึ้นทุกวัน โดยเฉพาะการตกเป็นเป้าหมายของเรอัลมาดริดที่พร้อมเซ็นฟรีหลังหมดสัญญาในปีหน้า ล่าสุดอิบราฮิมาโกนาเต้กองหลังตัวแกร่งของลิเวอร์พูลก็ออกมาเปิดใจถึงชีวิตเบื้องหลังความสำเร็จของเขาแบบไม่มีกั๊กแม้จะมีโอกาสรับสัญญาก้อนโตในอนาคต แต่ดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ยืนยันว่าไม่เคยหลงระเริงกับเงินทองเลยสักครั้งเดียว โดยเฉพาะในช่วงเริ่มต้นอาชีพ เพราะมีพี่ชายคอยเตือนให้ยืนอยู่กับพื้นดินตลอดเวลา ผมเป็นนักเตะอย่างทุกวันนี้ได้ ก็เพราะพวกเขาพี่ชายทุกคนคอยอยู่ข้างๆผมเสมอนะครับ ตั้งแต่ก้าวแรกจนถึงตอนนี้กับลิเวอร์พูล และเมื่อพูดถึงนิสัยการใช้เงินที่หลายคนมักมองว่านักเตะดังๆ ต้องใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย โกนาเต้กลับเผยว่า ผมไม่เคยใช้เงินไปกับอะไรฟุ่มเฟือยเลยนะครับ ไม่มีรถหรู ไม่มีเสื้อผ้าแพง ไม่มีรองเท้าแบรนด์เนมอะไรทั้งนั้น เพราะกลัวว่าพี่ชายจะพูดว่าเปลี่ยนไปแล้ว แค่นั้นก็พอจะหยุดผมได้เลย อย่างไรก็ตามเจ้าตัวก็ยอมรับว่าพอได้โอกาสใช้บ้างก็จัดหนักเกินไปในบางเรื่อง โดยเฉพาะเสื้อผ้า ไม่โกหกนะครับ ผมเผลอใช้เกินไปหน่อยกับเสื้อผ้า <laughs> แต่สำหรับนักฟุตบอลแบบพวกเรา การมีครอบครัวคอยอยู่ข้างๆ เป็นสิ่งจำเป็นมากๆเลยนะครับ เพราะรอบตัวเรามีคนที่เข้าหาเราด้วยหลายเจตนา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของคนเหล่านั้นเข้าหาเพราะผมเป็นโกนาเต้นักฟุตบอล ไม่ใช่อิบราฮิมาคนธรรมดา พวกพี่ชายของผมคอยช่วยกรองคนเหล่านั้นออกไปก่อนเสมอ ถ้าใครเข้ามาไม่จริงใจ เขาจะไม่ปล่อยให้คนนั้นเข้ามาใกล้ผมเลยครับ อนาคตกับลิเวอร์พูลยังไม่แน่ มาดริดจ้องคว้าตัวฟรี แม้จะมีความสุขกับชีวิตในเมอร์ซี่ไซด์และลงเล่นให้ลิเวอร์พูลไปแล้วถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นัด นับตั้งแต่ย้ายมาจากไลป์ซิกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ด้วยสัญญาที่กำลังจะหมดลงในซัมเมอร์หน้า และการเจรจาที่ไม่มีความคืบหน้าทำให้เรอัลมาดริดเริ่มเดินเกมจริงจังในการคว้าตัวเขาไปร่วมทีมแบบฟรีๆ โดยหากไม่มีการต่อสัญญาเกิดขึ้นในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก ลิเวอร์พูลจะเสี่ยงเสียหนึ่งในแนวรับคนสำคัญไป โดยไม่ได้เงินตอบแทนเลยแม้แต่ปอนด์เดียว คนดังแต่ไม่ลืมตัว อิบราฮิมาโกนาเต้อาจเป็นหนึ่งในกองหลังที่เนื้อหอมที่สุดในตลาดนักเตะเวลานี้ แต่เขาก็เป็นนักเตะที่ไม่เคยหลงไปกับแสงสีหรือชื่อเสียงที่รุมล้อม ความเรียบง่ายและความรักในครอบครัวทำให้เขายังคงยืนอยู่ในจุดที่มั่นคง หลุยส์ ซัวเรสซึ้งใจแฟนหงส์หลังซัดครบ หกร้อย ประตูในชีวิตค้าแข้ง เพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลร่วมแสดงความยินดี หลุยส์ ซัวเรสทำสถิติสุดยิ่งใหญ่ยิงประตูที่ หกร้อย ในชีวิตค้าแข้งได้สำเร็จในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา และยังไม่ลืมที่จะกล่าวขอบคุณแฟนบอลลิเวอร์พูลที่เคยร่วมเดินทางในช่วงสำคัญของชีวิต หัวหอกทีมชาติอุรุกวัยรายนี้ถือเป็นหนึ่งในกองหน้าที่อันตรายที่สุดแห่งยุค โดยเขาซัดประตูมาแล้วกับถึง แปด สโมสรใน หก ประเทศ และหนึ่งในนั้นคือลิเวอร์พูลที่เขายิงไป แปดสิบสอง ประตู ระหว่างปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสี่ แม้แฟนบอลหลายคนอาจจดจำเขาในฐานะตำนาน เอ็ม เอส เอ็น ของบาร์เซโลนาร่วมกับลีโอเนลเมสซี่และเนย์มาร์ แต่ช่วงเวลาที่แอนฟิลด์ก็ถือเป็นอีกบทที่สร้างชื่อให้เขาโด่งดังระดับโลกนะครับ ซัวเรสโพสต์ซึ้งถึงแฟนหงส์หลังซัดครบ หกร้อย ตุงดาวยิงวัย สามสิบแปด ปีของอินเตอร์ไมอามี่ได้โพสต์อินสตาแกรมฉลองความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์ พร้อมขอบคุณแฟนบอลและสโมสรเก่าทั้งหมดที่มีส่วนร่วมในเส้นทางของเขา รวมถึงลิเวอร์พูลด้วย ถ้าผมบอกว่าผมฝันถึงสิ่งนี้คงโกหกแน่นอน เพราะไม่เคยคิดว่าจะไปได้ไกลถึงขนาดนี้ในอาชีพของผม ขอบคุณทุกสโมสรที่เคยอยู่ ทีมชาติ เพื่อนร่วมทีม โค้ช สตาฟ ครอบครัว และแฟนบอลทุกคนที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จนี้ หลุยส์ ซัวเรสกล่าวผ่านอินสตาแกรม ในโพสต์นั้นยังมีภาพของเขาในชุดแข่งของทีมต่างๆ รวมถึงลิเวอร์พูล ซึ่งทำให้แฟนหงส์หลายคนอดใจอ่อนไม่ได้ แม้จะเคยผิดหวังกับการแสดงความดีใจของเขาตอนยิงใส่ลิเวอร์พูลในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ตามนะครับ อดีตแข้งหงส์ร่วมแสดงความยินดีแน่นถึงแม้จะอำลาสโมสรไปนานกว่า สิบ ปี แต่หลายคนที่เคยร่วมทีมกับซัวเรสยังคงรักและนับถือในตัวเขา ลูคัสเลวาโพสต์แสดงความยินดีว่ายินดีด้วยเพื่อน ขณะที่แม็กซี่โรดิเกสก็เสริมว่า หกร้อย ประตูเนี่ยนะ บ้าไปแล้ว แม้อายุจะใกล้หลักสี่ แต่ซัวเรสยังคงมีไฟในการเล่นกับอินเตอร์ไมอามี่ และไม่ว่าเขาจะยิงประตูได้ถึงหลักไหนอีกในช่วงสุดท้ายของอาชีพ แต่ความทรงจำเกี่ยวกับลูกยิงอันสุดยอดของเขากับลิเวอร์พูลจะยังคงอยู่ในใจแฟนหงส์ตลอดไปนะครับสำหรับเดอะคอปหลายคนหลุยส์ซัวเรสอาจไม่ใช่ตำนานที่แท้จริงในแง่ของความจงรักภักดี แต่ในแง่ของพรสวรรค์ความดุดันและความเป็นเครื่องจักรในสนาม เขาอาจเป็นหนึ่งในกองหน้าที่เก่งที่สุดที่สโมสรเคยมีเลยก็ว่าได้ แล้วเพื่อนๆพี่ๆหงแดงมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ลองแสดงความคิดเห็นไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอกันดูนะครับ และนี่ก็คือสรุปข่าวของลิเวอร์พูลประจำวันที่ สิบสาม ตุลาคมในรอบเย็นนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ